เครื่องตัดหญ้าไร้สาย สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสี่ พลังแรงเบาใช้งานง่าย ตัดเรียบทุกสภาพดิน รับประกัน ห้า ปี ส่งไวถึงบ้านครับ อย่ารอช้าครับ สั่งเลยครับ นี่คือเครื่องตัดหญ้าไร้สายครับ นวัตกรรมเพื่อสวนของคุณนะครับ เครื่องตัดหญ้าไร้สาย สามร้อยเก้าสิบเก้า โวลต์ เก้าหมื่นหกพัน เอ็ม เอ เอช รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ พลังงานเต็มเปี่ยมใช้งานคล่องตัวตอบโจทย์ทุกสภาพดิน หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาใช้งานง่ายทุกมุมน้ำหนักเบาสาวๆก็ใช้อย่างสบายมือ เครื่องยนต์สมรรถนะสูงครับทำงานต่อเนื่องได้ถึง เก้า ชั่วโมงนะครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ คุณสมบัติเด่นก็แบตเตอรี่ลิเธียมกราเพนนะครับ ใหม่ชาร์จไวใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงใช้งานได้ยาวนานครับ ที่จับปรับระดับได้นะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ใช้ได้ทั้งในสวน ฟาร์ม หรือพื้นที่กลางแจ้งครับ เหมาะสำหรับทุกสภาพดินและหญ้าทุกชนิด อุปกรณ์ที่มานะครับ ครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อันแรกก็คือเครื่องตัดหญ้าไร้สายหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เครื่องชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งแบตเตอรี่ หก เก้าหมื่นหกพัน เอ็ม เอ เอช สองก้อนนะครับ แล้วก็ ใบมีดเหล็กสองชุดนะครับ แล้วก็ใบมีดหยักสำหรับตัดไม้พุ่มและพืชผลอีกสองชุดนะครับ แล้วก็ใบมีดพลาสติกนะครับ ห้าชิ้นนะครับสำหรับตัดหญ้าในสวนนะครับ ทั้งมีทั้งประแจและก็ที่จับด้วยนะครับ พิเศษนะครับรับประกัน ห้า ปีนะ ดังนั้นมั่นใจในทุกการใช้งานด้วยการรับประกันจากซัพพลายเออร์นะครับ จะส่งจากประเทศไทยนะครับ รับสินค้าภายใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น สินค้าของแท้ควบคุมคุณภาพโดยตรงจากโรงงาน หากพบปัญหายินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดส่งคืนนะครับ อย่ารอช้านะครับ สั่งซื้อวันนี้เพื่อการดูแลสนามหญ้าของคุณอย่างมืออาชีพนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ